เฮ็ดตำส้มนี่ยามนี้บ่ต้องได้ซื้อเขานะพุ่นนะ เครือเครือน้อยปลูกเองพี่น้อง นะ บ่ต้อง ตัดต้องปาดมัน อีกกำหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายมะเขือเครือน้อยนี่ก็มันบ่ได้ส้มแห้งดอก ส้มพอดีแซ่บนะ ตำส้มกินช่วงนี้นี่โอ้ยแซ่บคักขนาด มาปลาแดกมาบาดนี้นะ ลูกค้าขาประจำแซ่บไหม ลงไปเลยแซ่บแซ่บแซ่บ ชูรส one teaspoon รสบ่มีก็ต้องชูรสจักหน่อยแหละเนาะ มักนาวเพิ่มลงไปอีกจักหน่อยก็ได้ อืม อ่ะยวกยวกปะเนี่ย อ่าแล้วแล้ว มาใส่ อ้าวยั่วยั่วพี่น้องอีกแล้วตำหมักถั่ว หมักถั่วซื้อเขาดอกบ่ทันได้ <laughs> ในสวนเจ้าของก็บ่ทันได้กินอันนี้ซื้อเขามานะคะพี่น้อง ยั่วยั่ว สำหรับข่อยผักอีตู่สดมายุบตำหมักถั่วเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวแลงมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มามาจ้า ไก่ปิ้งก็มีปลาปิ้งก็มี มาจ้าข้าวแลงมื้อนี้ตำส้มหมักถั่ว ปลาปิ้งก็มี ไก่ปิ้งก็มี จวดจวดเหมือนกันพี่น้อง อืม ถือว่าสุดยอดเลยตำหมักถั่วกับผักอีตู่เนี่ย สำหรับข่อยนะ คนอื่นบ่ทันได้ กินเนี่ยลองชิมมึงเด้อ แซ่บคักพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า